เขาก็มองไปที่ชายชายหาดสุดลูกหูลูกตามองไปมันเห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มมันคลานขึ้นมาที่คลานขึ้นมาในชุดเสื้อทหารขาดขาดวิ่นวิ่นที่ผมบอกไปแต่หน้าตาหน้าตามันไม่ใช่คนนะครับผม
อ่าอ่า
คือตามง่ามนิ้วเขาเนี่ยจะมีพังผืดเหมือนปลาแล้วก็เล็บยาวด้วยมีเกล็ดคล้ายคล้ายๆปลาตรงตรงฝ่ามือของเขาแล้วก็ตามตัวที่พอจะเห็นในในรอยผ้าขาดขาดวิ่นวิ่นนั้นเป็นเกล็ดสีน้ำเงินเหตุที่เห็นเป็นสีน้ำเงินเพราะว่า อ่าไฟประภาคารมันหมุนไปเรื่อยๆมันก็เหลือบเหลือบแสงไฟทีนึงแวบทีแวบทีอะไรเงี้ย
เออเออ เทสดีป่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่องที่ผมอยากจะเล่าก็คือเป็นเรื่องที่อ่ามีอ่าพี่คนหนึ่งที่ผมรู้จักแต่ตอนนี้ท่านเกษียณไปแล้วนะครับท่านเป็นอ่าข้าราชการทหารเรืออ่าท่านเคยเล่าเรื่องแปลกๆให้ผมฟังอยู่เรื่องหนึ่งคือคือมีอยู่คืนหนึ่งคืนอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยฮะ
ครับพี่
อ่าก็คือมีอยู่คืนนึงก็พอเขาไปตะเวนลาดตระเวนชายหาดตามปกติของเขาเขาก็เหมือนอยู่เวรอยู่ยามอะฮะก็คืนนั้นก็เป็นคืน
ครับ
เออเมฆเปิดนะฮะมีก็มีแสงจันทร์สว่างชัดเจนนะฮะ
อ่า
เขาก็ทำหน้าที่ของทหารเรือเข้าไปก็ลาดตระเวนตามชายหาดคืออยากให้นึกภาพตามนะฮะ
ครับ
ชายหาดแห่งเนี้ยอ่ามันก็จะมีกำแพงสูงๆที่เป็นเป็นป้อมของเขาอะ ผมผมขอไม่เอ่ยว่าอยู่ที่ไหนนะฮะ
อ่าฮะอ่า
ผมผมขออุบไว้นะครับแล้วก็ที่เนี่ยจะมีประภาคารสูงๆอยู่เสาหนึ่งมันก็มีไฟหมุนของมันไปอะฮะทั้งคืนนะครับผมเพื่อจะส่องไปในน้ำอะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ในคืนนั้นมันก็เป็นเวลาที่น้ำลงซะด้วยน้ำทะเลมัน อ่ามันมันลดลงไปอะฮะมันก็จะเห็นหาดทรายลงไปแต่มันก็ไม่เห็นมากหรอกครับมันกลางคืนแสงแสงไฟแสงจันทร์มันก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่
อ่าอ่า
พี่ผมคนเนี้ยเขาก็ในคืนนั้นเขาก็เดินไปก็มีทหาร ที่เดินไปด้วยกันเนี่ยอ่าอีกสี่ก็เป็นห้าตะเวนกันไปทั้งคืนนะฮะก็เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยเมื่อยเมื่อยขาเมื่อเขาเขาก็หาที่นั่งพิงตรงกำแพงที่ผมว่าที่สูงสูงกำแพงสูงที่ว่าเนี่ยฮะเพื่อพักเหนื่อยเขา
ครับ
ก็นั่งชวนคุยไปสัพเพเหระอากาศมันก็หนาวฮะแล้วก็มีหมอกบางๆทีนี้ก็อย่างว่าฮะก็หนาวๆทำอะไรก็สูบบุหรี่ฮะ มันมันหนาวก็จะได้แก้แก้ขัดอะไรอย่างนี้สักพักหนึ่งฮะคุยผมคนเนี้ยเขาก็มองไปที่ชายชายหาดสุดลูกหูลูกตามองไปมันนั่งไปมองไปอย่างนั้นอะ
อ่า
นะครับแกไปสังเกตเห็น เห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มมันคลานขึ้นมาแต่ในระยะไกลฮะยังอย่าลืมนะฮะว่าเป็นขาน้ำลง
อ่าอ่า ครับ
คลานขึ้นมาคลานขึ้นมามันแต่มันมืดเนี่ยฮะมีแสงไฟอยู่แค่เนี้ยกับประภาคารไฟมันก็วาบทีวาบทีก็ตามสัญสัญญาณของมันอะ
ครับครับ
เขาก็สะกิดเพื่อนสะกิดเพื่อนแล้วก็กระซิบที่หูตามยุทธวิธีทหารเขาเขาไม่ไม่ตะโกนโหวกเวกกันนะฮะเผื่อเป็นข้าศึก
ครับ
เขาก็ถาม ดูช่วยพวกช่วยผมดูที่มันอะไรทั้งสี่นายที่เหลือก็ช่วยกันดูบอกไม่มีอะไรมั้งทหารมีอยู่นายหนึ่งเขามีกล้องส่องทางไกลฮะเขาก็ส่องแต่มันก็เท่านั้นนะครับเพราะว่ากล้องมันไม่มีอินฟราเรดฮะ
อา อาๆ
เขาก็เห็นมืดๆเขาก็ไม่สนใจนั่งพักเหนื่อยนั่งคุยเรื่องอื่นกันไปสัพเพเหระดีกว่าเออนั่งสูบบุหรี่กันไปสักอีกสักพักใหญ่ฮะพี่ผมที่เล่ากันเนี่ยเขาก็มองไปอีกคราวนี้มันชัดเจนขึ้นนะฮะมันเหมือนสิ่งมีชีวิตคล้ายๆคนฮะ
อา ครับ
คลานขึ้นมา เขาก็สะกิดกันอีกกระซิบกันอีกดูดูใหม่สิมันใช่ข้าศึกหรือเปล่าเขาก็ทีนี้ก็ช่วยกันมองครับเริ่มเห็นกันแล้วฮะอืมมันมันคล้ายๆเหมือน มันไม่ใช่สัตว์แล้วฮะคือคาบคืบคลานกันมาแบบนี้น่าจะเป็นคนละแต่มันดูดูไม่เหมือนคนเลยสงสัยจะพรางตัวมาอะไรเงี้ยคิดไปในแนวทหารนะเรื่อง
อา อา
ข้าส่งข้าศึกเขา
เออๆ
เฮ้ยมันพรางตัวมามั้งอะไรเงี้ย ทีนี้ก็ส่องกล้องใหม่ฮะมันก็แน่นอนถ้ามันก็ไม่ชัดอ่ะมันมืดๆคลานขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็เริ่มจับพิรุธฮะแล้วมันก็ใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆเขาก็เริ่มเห็นอะไรมากขึ้นรายละเอียดมากขึ้นฮะมันเป็นชุดทหารขาดขาดวิ่นวิ่น โอนเออเขาเริ่มจับปืนกันเลยฮะ
เออๆ
ว่าเออมันข้าศึกแน่ถ้าอย่างเงี้ยเขาใส่ชุดไม่เหมือนพวกเราอ่ะคือคือลายทหารของพี่เขาเนี่ยลายทหารเรือเขาจะเป็นอ่าลายลายลายหนึ่งแต่ไอไอที่คลานขึ้นมามันเป็นอีกลายหนึ่ง
อา
อ๋ออย่างนี้ชัดเจนมันไม่ใช่พวกเราแล้วทีนี้ก็จับปืนนอนที่บังเกอร์กันแล้วบังเกอร์สไตนะเตรียมเตรียมเหนี่ยวไกกันเลยอะว่าเออมันข้าศึกแน่นอนเราก็ช่วยกันดูครับคือคือยังไงเขาก็ต้อง ยิงถ้ายิงจริงๆอะเขาคงไม่ไม่ยิงตายทันทีเขาต้องยิงในส่วน ส่วนขาส่วนอะไรให้เจ็บแล้วก็จับมาเพื่อสืบว่ามันเนี่ยมาจากไหนกันอะไรเงี้ย
อาๆ
ก็คือสอบปากคำไม่ได้อะไรเงี้ย ทีนี้เขาก็เตรียมเหนี่ยวไกรอแล้วแต่สิ่งสิ่งที่เขาเริ่มเห็นชัดเจนมันผวากว่านั้นครับ พี่ๆเขาเห็นกันมันเป็นมนุษย์ ที่คลานขึ้นมาในชุดเสื้อทหารขาดขาดวิ่นวิ่นที่ผมบอกไปแต่หน้าตา หน้าตามันไม่ใช่คนนะครับผม
อาๆๆ
ตามมือตามมือที่เขาเห็นเนี่ยที่มันคลานคือมันคลานนึกถึง นึกนึกถึงสัตว์เลื้อยคลานอะ
อาๆ
คือตามง่ามนิ้วเขาเนี่ยจะมีพังผืดเหมือนปลาแล้วก็เล็บยาวด้วยมีเกล็ดคล้ายคล้ายๆปลาตรงตรงฝ่ามือของเขาแล้วก็ตามตัวที่พอจะเห็นในในรอยผ้าขาดขาดวิ่นวิ่นนั้นเป็นเกล็ดสีน้ำเงินเหตุที่เห็นเป็นสีน้ำเงินเพราะว่าอ่าไฟประภาคารมันหมุนไปเรื่อยๆมันก็เหลือบ เหลือบแสงไฟทีนึงแวบทีแวบทีอะไรเงี้ยเขาเริ่มเริ่มผวากันนะฮะและที่หน้าหน้าตาที่เริ่มเห็นชัดขึ้น
เออๆๆ
ตาแดงก่ำเลยฮะ
อา
ปากนี่เขี้ยว เขี้ยวเขี้ยวค่อนข้างจะแหลมคมฮะแต่มีผมด้วยนะแต่แต่เขาเขาก็ตั้งสติกันก็ต้องก็กระซิบหูกันว่าอย่าอย่าพึ่งบุ่มบามผีผามนะมันอาจจะแต่งแต่งตัวพรางมาให้เรารู้สึกกลัวก็ได้ อีกอึดใจหนึ่งที่นี่มันใกล้กันมากครับบังเกอร์กับชายหาดที่ไอตัวประหลาดมันขึ้นมาเนี้ย
ครับ
มันห่างกันแค่สามสี่ก้าวก็ถึงกันแล้วอ่ะทีนี้มันหยุดฮะอ่าก่อนหน้านั้นเขาเขาดับบุหรี่กันหมดเลยนะฮะเขาเขาไม่อยากให้เป็นพิรุธให้ไม่ให้ศัตรูรู้ตัวฮะว่ามีบังเกอร์มีคนแอบบังเกอร์อยู่ตรงนี้แต่มีพี่อยู่คนหนึ่งเขาติดบุหรี่มากฮะเขายังสูบอยู่หนึ่งคนแต่ด้วยด้วยความคิดยังไงของพี่คนนี้เขาที่เขาดูดบุหรี่อะไฟมันแดงวาบขึ้นมาตอนที่สูบขึ้นปะเข้าไปใช่ไหมฮะ
อืม
ไอตัวประหลาดนี่มันเห็นแสงไฟนี้มันมันมันเลื้อยเข้ามาอย่างเร็วมากครับ
ครับ
เลื้อยเข้าไปหาพี่เขาเลื้อยคลานนะฮะ แต่เร็วมากคือเหมือนจะจู่โจมพี่เขาแล้วอะทีนี้พี่เขาก็ตั้งตั้งปืนยิงเลยฮะส่วนพี่พี่ผมที่เขาไล่ผมฟังเขารีบจับปืนลงบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวไปโดนหัวเดี๋ยวไม่ทันได้คุยว่ามันมาจากไหนไอไอไอข้าศึกคนนี้มาจากไหนเดี๋ยวไม่รู้ใจเย็นก่อนสุดท้ายพี่คนนี้ครับเขาก็จับบุหรี่ที่เขาคาบเนี่ยปาเข้าไปใส่ไอตัวไอตัวประหลาดเนี่ยไปโดนหัวมันพอดีเลย
อืม
แล้วมันหยุดมันหยุดตรงนั้นแล้วทีนี้พี่ผมกับอีกสี่นาย เขาก็เตรียมปืนจ้องว่าเอาเอาแน่ถ้าเข้ามาอีกอะยิงแน่แต่ไอ้ตัวประหลาดนี่ครับมันค่อยๆคลานลงน้ำไป ลงน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่าอ่า
เรื่อยๆแล้วก็หายไปกับน้ำเลยหายไปกับคลื่นทะเลนั้นแต่พี่ๆผมกับอีกสี่ท่านรู้สึกเหมือนกันครับผวาฮะตัวที่สั่นไปหมดแทบแทบจะ คือคือนึกถึงเราเข้าป่าแล้วไปเจอสัตว์ร้ายแล้วมันมีสัญชาตญาณบางอย่างที่ เตือนให้ร่างกายคนว่ามันมันไม่กล้าฮะไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
เออมันมันไม่ใช่คนแล้วแหละ
เหมือนเราเจอเสือ
ใช่ไหม
เหมือนเราเจอเสือเจอจระเข้แล้วเรารู้สึกผวาใจอยู่ตะตุ่มแล้วมันไม่กล้าจับอะไรพูดยังกึกกึกกึกกักกึกกึกกักไม่ไม่มีสติอยู่กับตัวอะพูดง่ายๆอ่ะพี่
ครับ
แล้วก็จนมันหายไปตั้งครู่ใหญ่อะเกือบจะครึ่งชั่วโมงอะ ถึงจะตั้งสติกันได้ถึงจะ สะกิดกันได้ว่าตกลงไอ้เมื่อกี้เราเจออะไรกันนะอากาศก็หนาวนะพี่หนาว หนาวหนาวตัวสั่นเลยอะที่ชายหาดคืนนั้นนะฮะปาเข้าไปตีสี่จะห้าตีห้าอยู่ล้อมรอบสุดท้ายก็นั่งจับเข่ากันคุยกันนี่มันไอสิ่งที่เราเห็นมันอะไรกันอะไอตัวตัวประหลาดนี่มันอะไรก็คุยกันบางคนก็บอกนี่มันผีพายอย่างที่คนโบราณเขาเล่ากันป่ะ มันเคยมีคนมาต่อสู้กันแล้วก็กลายเป็นผีพายมาตายตรงนี้แล้วก็มาเป็นตัวประหลาดอะไรที่เราเห็นอะไรอย่างนี้ไหมคุยกันไปสัพเพเหระร้อยแปดนะครับสุดท้าย
เออเออ
รุ่งเช้า
อืม
ก็เป็นธรรมดาอยู่เองหน้าหน้าที่ของทหารเขาก็ต้องเขียนหนังสือรายงานครับว่าเมื่อคืนอ่าพบเหตุการณ์อะไรมั่ง อะไรเป็นไงบ้างมันก็จำเป็นต้องเขียนเหมือนคืนที่ผ่านๆมานั่นคือคำว่าปกติครับเพราะอะไรครับเพราะเรื่องแบบนี้ใครเขาจะเชื่อฮะ
เออเออ
เขียนว่าปกติในหนังสือรายงานฮะแล้วก็ส่งให้ผู้บังคับบัญชาตอนเช้าแปดโมงเช้าเป๊ะอ่ะไปส่งให้เอ่อท่านเขาพอส่งเสร็จแต่ว่าพี่ผมที่เขาเล่ากับอีกสี่นายเขามันเพิ่งเจอเรื่องประหลาดอย่างเงี้ยเขาเขามันก็ต้องเกิดคำถามในหัวครับว่ามันมันอะไรอ่ะเขาก็เลย
ครับ
มามารอที่ห้อง เอ่อเจ้านายเขาอะฮะเจ้านายเขาก็มองลอดหน้าต่างมาเอ๊ะทำไม ทหารห้านายนี้ไม่ไม่ไปไหนเรื่องยืนรอเขาเหมือนจะคุยเรื่องอะไรก็เลยกวักมือเรียกเข้ามาเออเขาเขาพอเข้ามาในห้องเจ้านายเขาเขาทีนี้พี่คนนี้เขาก็เล่าครับบอกนายครับผมมีเรื่องที่จำเป็นต้องเรียนให้ท่านทราบครับ คือในหนังสือที่ผมเขียนว่าปกติอะจริงๆมันไม่ปกติครับแต่พวกผมไม่รู้จะเขียนว่ายังไงเออท่านผู้บังคับบัญชาก็ถามอืมงั้นเรื่องเป็นไงล่ะ ทีนี้พวกเพื่อนผมก็ช่วยกันปิดหน้าต่างครับ คือไม่อยากให้เรื่องออกไปเดี๋ยวเขาหาว่าบ้าครับแล้วเขาเรื่องเล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผมเล่าไปเมื่อกี้อย่างละเอียดให้ผู้บังคับบัญชาท่านนี้ฟัง ท่านครุ่นคิดไปครู่หนึ่งแล้วท่านก็บอกว่าอ่ะสุภาพบุรุษคุณฟัง เรื่องต่อไปนี้ที่ผมเล่านะขอให้ตั้งสติให้ดีถือว่าผมเล่าเรื่องพิศวงให้พวกคุณฟังก็แล้วกันคือท่านผู้บังคับบัญชาท่านนี้ฮะเคยมีเรื่องเล่าประหลาดประหลาดในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอยู่ เรื่องหนึ่งว่า ทาง ประเทศเยอรมันเนี่ยฮะเคยมีการ ผ่าตัดทดลองอาวุธชีวภาพระหว่างคนกับสัตว์ทะเลดุร้าย เป็นโครงการลับโครงการหนึ่งเหตุที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้มีหน้าที่
อ่า
ยึดเรือข้าศึกโดยใช้คลื่นโซน่าจากเรือดำน้ำเป็นตัวสั่งการให้ขึ้นไปทำร้ายทหารที่อยู่บนเรือข้าศึกจนตายให้หมดแล้วก็ยึดเรือครับนี่คือเรื่องประหลาดประหลาดที่เขาเอ่อท่านผู้บัญชาท่านนี้เคยได้ยินมา
อ่าอ่า
เรื่องก็ประมาณนี้ครับผม
โอ้ โหพี่พี่เล่าได้เห็นภาพเลยอ่ะ